ร้าน reaw decor นำเสนอของตกแต่งบ้านแต่งสวน ตะกร้าโมบาย ดีไซน์สวยเก๋น่ารัก ฟังก์ชันแขวนเพื่อวางกระถางไม้ตกแต่งของใช้ในห้องน้ำ หรืองานอเนกประสงค์อื่นๆ คือได้ประโยชน์จริงจังแถมยังสวยเก๋น่ารัก ไม่ว่าจะประยุกต์ใช้หรือต่อยอดงานตกแต่งสถานที่ก็ได้หลายรูปแบบหลากธีมงาน จะใส่ไม้พลาสติกตุ๊กตาตัวเล็กๆ แถมยังต่อตัวตะกร้าเพิ่มได้อีก หรือจะจัดเรียงทางกว้าง สร้างบรรยากาศเป็นม่านไม้ประดับก็ง่าย และดูดีมาก ประดับประดา มุมผ่อนคลายของบ้านพักอาศัย สวนหย่อม สวนแนวตั้งที่พื้นที่ไม่มาก สวนระเบียง สร้างมุมสะดุดตาให้ร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือประยุกต์ใช้ในงานอีเวนต์ต่างๆ ก็แล้วแต่ต่อยอดไอเดียกันได้เลย ขนาดกว้าง 10 ลึก 10 สูง 100 เซนติเมตร 1 ชุดเท่ากับ 3 ตะกร้าต่อตัว วัสดุสายรัดพลาสติกเกรดทนทาน จึงทนทั้งน้ำและสภาพภูมิอากาศได้นาน ผลงานสร้างสรรค์โดยดีไซเนอร์ไทย reaw decor ผนวกกับงานฝีมือปราณีตโดยกลุ่มแม่บ้าน งานถักสานตำบลแกลง จุดเด่นที่รูปทรงตะกร้าดูน่ารัก เข้าถึงง่าย การเลือกใช้วัสดุที่ทนต่อความเปียกชื้นและสภาพอากาศ แนวคิดในการออกแบบที่สามารถนำตะกร้ามาแขวนต่อตัวเพิ่มได้ หรือจัดเรียงได้ สนใจสินค้าเช็คราคา หรือเลือกชมสินค้ารายการอื่นๆ โทร 0618749853 หรือคลิกลิงก์ที่แนบมา